สวัสดีครับ ผมอัศศิริ ธรรมโชติครับ ตั้งแต่เด็กมาแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบอ่านหนังสือ ชอบ ตั้งแต่เริ่มจากการ์ตูน ไปจนถึงเพลงรวมลำตัดลิเกสมัยผมเนี่ยจะมี จะมีหนังสือรวมลิเกลำตัด ที่บ้านก็ ลุงผมเนี่ยเป็นมหาปริญญา ก็จะเก็บหนังสือไว้เยอะ ก็โตมากับหนังสือของลุง เราเนี่ยมีบุคลิกที่ ที่เป็นคนเงียบๆเพราะนั้นเนี่ยงานหนังสือน่าจะเป็นงานที่เราถนัดก็มาทำหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ที่ใฝ่ฝันเนี่ยอยากจะทำก็คือสยามรัฐเพราะว่าอ่านหนังสือของอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยมาก ทำไป เรื่อยๆก็เป็น นักข่าวบ้าง เป็นเป็นนักเขียนบ้าง สยามรัฐเนี่ยสอนให้คนเป็นสองอย่าง เป็นนักข่าวและเป็นนักเขียน สมัยก่อนทำทำหนังสือพิมพ์เนี่ยประยูร จนยวงศ์เคยพูดว่า เป็นนักข่าวอย่างเดียวไม่พอ จะต้องเป็นนักเขียน เพราะว่านักข่าวพอแก่เฒ่าไปเนี่ย มันก็จะเหมือน หมาไล่เนื้อ แต่นักเขียนเนี่ยจะอยู่ไปจนแก่ ผมก็จำคำนี้ไว้แล้วก็สมัยก่อนนักนักนักเขียนกับนักข่าว นักหนังสือพิมพ์เนี่ย มันเป็นอาชีพ เหมือนจะเป็นอาชีพเดียวกันมันแยกกันไม่ออก ตั้งแต่เกิดศรีบูรพามาเกิดมาลัยชูพินิจเกิดยาขอบ พวกนี้ก็อยู่ในแวดวงหนังสือพิมพ์ ผมทำข่าวเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยเรามาคิดว่าเราน่าจะเขียนหนังสือเพราะว่าข่าวเนี่ย ข่าวเนี่ยสมัยผมเนี่ยข่าวเขามีจรรยาบรรณห้ามใส่ความคิดเห็น ห้ามใส่อารมณ์ แต่ว่าการการ เขียนเนี่ย มันทำให้เรา แสดงตัวตนของเราได้แสดงทัศนะ แสดงความคิดเห็นผมก็เลยลองเขียนเรื่องสั้น หลัง หก ตุลาเนี่ยรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จเผด็จการ มันแน่นอนเพราะว่าเขาเพิ่งปฏิวัติใหม่ๆเขาก็ห้ามแสดงความคิดเห็นอะไรนะ มันเกิดแรงบันดาลใจเขียนขุนทองเจ้าจะกลับมาฟ้าสางเนี่ยขุนทองเนี่ยมันเป็นเป็นชื่อของนักรบในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ตาลโนดเจ็ดต้นนะเจ้าขุนทองไปปล้นผ่านชะนีไม่เห็นมานะ ก็คือเป็นเพลงกล่อมเด็ก ไปปล้นเนี่ยก็คือไปปล้นค่ายพม่าไม่ใช่โจร สมัยกรุงศรีอยุธยาเสียใกล้จะเสียเนี่ยก็เกิดวีรบุรุษที่ ไปปล้นค่ายพม่าที่นู่นที่นี่อาจจะชื่อขุนทองนะ เป็นคนหนุ่มสาวนะนะ ก็เวลาเสียเนี่ยก็ขุนศรีจะถือฉัตรยกกระบัตรจะถือธงปลงศพเจ้าขุนทองแสดงว่าเป็นวีรชน พอหลังสิบสี่ตุลาเนี่ย คุณสุจิตวงศ์เทศน่ะนี่ต้องเล่าย้อนก็เขียน วัดเอ๋ยวัดโบสถ์เหมือนกันเอาเพลงเนี่ยแล้วก็ใส่ ใส่เหตุการณ์ปัจจุบันสิบสี่ตุลามันเกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลาก่อน สองห้าหนึ่งหก ใช่ไหมก็ขุนทองเจ้าร้องไห้อยู่ในเรือนจนดึกดื่นอย่างเงี้ยเนี่ยของสุจิตนะว่าดอกจำปีถูกปืนตกอยู่เกลื่อนเจ้าพระยา ขุนทองก็เลยกลายเป็น สัญลักษณ์ของคนหนุ่มสาว มันก็กลายเป็นของนิสิตนักศึกษา พอมายุคหกตุลายุคที่ผมเห็นเหตุการณ์ สิบสี่ตุลานั้นผมยังเป็น นิสิตนักศึกษาอยู่ แต่หกตุลานี่ทำงานสยามรัฐนะอยู่ใกล้แล้วก็เห็นเหตุการณ์อย่างที่ว่านะ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่าเราเห็นเราก็สะเทือนใจ สะเทือนใจ ผมจำได้ว่าผมผมมีหน้าที่เขียนสารคดีบทสารคดีอ่ะ ผมเขียนนะแล้วก็ น้ำตาก็คลอไปด้วยเราเราเราเขียนรายงาน อันเนี้ยเป็นความอัดอั้นของเรา พอเราก็ไปออก เอ่อเป็นเรื่องสั้น ชื่อขุนทองเจ้ากลับเมื่อฟ้าฝางเนี่ย แล้วผมก็ทำเป็นร้อยแก้ว เล่าเหตุการณ์ว่าแม่พายเรือไป แล้วเรือก็ว่างเปล่าก็ ก็พายกลับบ้านมา จะเห็นว่าวรรณกรรมสมัยก่อนมันเป็นการต่อ สืบทอดกันมา มันต่อยอดกันต่อๆมามันเป็นที่เขาเรียกว่า สายธารแห่งวรรณกรรม ผมก็ทำแบบนั้นนะ แต่นี้เนื่องจากว่าสถานการณ์มันอาจจะจะอยู่ในร่วมสมัย แล้วก็ บางบางคนก็หนีไปต่างประเทศบางคนก็เข้าป่า ไอ้เรื่องสั้นตรงเนี้ยที่ที่มันมันเป็นหัวหอกอีกแห่งหนึ่งของ ของของข่าวสารเนี่ย แล้วมันมีอารมณ์มีมีอะไรเนี่ยมันก็ สร้างความสะเทือนใจให้ผู้คนนะในสมัยนั้นทีนี้พอได้รางวัลซีไรต์ในฐานะ นักเขียนเรื่องสั้นนะมันก็ภาพผมก็กลายเป็นนักเขียน มันเป็นนักสือพิมพ์ก็ถูกกบหายไป ที่จริงผมก็เป็นนักสือพิมพ์ที่หาข่าวไม่เก่งอยู่แล้วผมเป็นคนเกรงใจคนนะไปหาข่าวไม่ค่อยได้เรื่องอะไร อาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยก็เป็นหนึ่งนะเป็นคนหนึ่งผมก็อ่านหนังสือของ ของคุณประมูลอุณทูปอุศนาเพลิงธรรมเนี่ยเยอะ ก็จำสมบัติสำนวนของท่าน แล้วก็อ่านของเราคำหอมผมก็คิดว่าเราเราน่าจะจะเอา หลายๆคนเนี่ย มาผสม การเขียนเรื่องสั้นของผมนะแล้วที่ผมพยายามนึก ของผมขึ้นเองคือ ผมดูหนัง มากสมัยอยู่เรียนนิเทศศาสตร์ก็อยู่ชมรมภาพยนตร์กระโดมสุขวงศ์เป็นเพื่อนกันเขาพาไปดูหนังที่นู่นที่นี่ เวลาผมเขียนเรื่องสั้นผมพยายามคิดถึงหนัง ถึงหนังตัดต่อให้คนเห็นภาพ ใช้ภาษาเหมือนเหมือนกับตัดต่อฟิล์มนะ ตัวละครต่างๆก็มีอากัปกิริยาด้วยมันอาจจะเป็นหนึ่งที่ทำให้เรื่องสั้นเราก็มีคน สนใจขึ้นมา แล้วผมมีอีกเรื่องคือเธอยังมีชีวิตอยู่อย่างน้อยก็ในใจฉัน ก็เป็นเรื่องของ นักศึกษา ที่ไป ไปติดโปสเตอร์แล้วสมัยก่อนบ้านเมืองก็แตกแยกไม่ต่างจากทุกวันนี้ ก็ มีกลุ่มที่คอยก่อกวน อะไรเนี่ยนะ แล้วก็ ผมก็พยายามจะให้กำลังใจพวกนี้นะ ชีวิตเป็นเป็นสิ่งมีค่านะ เราไม่ควรที่จะตัดสินกันแบบ โดยใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงอย่างนี้อันนี้อันนี้เป็นเป้าหมายการเขียนหนังสือของผมนะ ตลอดมาเนี่ย ผมพยายามเขียนหนังสือไม่ไม่ไม่ให้สร้างความแตกแยก ให้คนเข้าใจชีวิตที่มันต่างจากเรา คือเราอาจจะเป็นนักนิสิตนักศึกษาเป็นเป็นได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชน แต่เราต้องการให้ให้เขียนชีวิตชาวบ้านอ่ะเช่นเช่นผมมาจากครอบครัว ชาวประมงอ่ะนะพ่อแม่ทำเรือตังเก อ่าเราก็อยากให้เข้าใจเพื่อนเราหรือญาติพี่น้องที่ประกอบอาชีพอย่างนี้อย่างน้อยก็ ก็จะหักมุมแบบสไตล์ของผมให้ให้คนรู้สึกเออชีวิตมันน่าอยู่ ถึงมันจะทุกข์โศกยังไงมันก็ยังมีคนที่ ที่ที่ที่เห็นอกเห็นใจอยู่นะเนี่ยอันนี้เป็น เป็นปณิธานในการเขียนหนังสือของผม ถ้าเรามีแต่ความฝันจินตนาการ มันไม่มีสติปัญญามันก็มีมันก็เป็นความเพ้อเจ้อ แล้วถ้าภาษาไม่งดงามคนไม่อ่าน ไม่อ่านนะเขาจะเสียเวลาอ่านผมว่างั้นนะ มันศิลปะต้องประกอบหลายอย่าง วรรณกรรมก็ก็เช่นเดียวกันผมคำนึงถึงภาษา นอกจากเนื้อหา เนื้อหาคือเรื่องที่เราเล่าอ่ะ มันมีประโยชน์ต่อคน อ่านแค่ไหน เหมือนเราไปเจอเรื่องอะไรมาเราเล่าเราเอามาเล่าทำไม เราคิดว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนฟัง นักเขียนก็เหมือนกันนะอันนี้เนื้อหา แล้วสองก็ ข้อคิดสติปัญญา ให้ข้อคิดคนนะ แล้วภาษาเนี่ยสำคัญเพราะมันเป็นภาษาพ่อแม่ของเรา นักเขียนที่เด่นๆนะ ทั้งพี่ปุ๊รงค์วงศ์สวรรค์เนี่ย ภาษาท่านเป็นหนึ่ง อาจจะฉีกแนวอะไรแต่ พี่ปุ๊เขียนหนังสืองดงามจนตัวตายนะ เป็นคนหนึ่งอาจารย์ฤทธิ์เขียนง่ายๆแต่แต่มันงดงาม พี่เนาแต่งกลอนง่ายมากอะ แต่มันงดงามเนี้ยอันนี้ความจุดเด่นของภาษา ภาษาต้องให้ให้ ง่ายแต่งามอย่างอย่างที่เขาว่านะ ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนผมผมยอมรับความเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่เขาบอกว่า หนังสือเปลี่ยนโลกอะแต่มันไม่ใช่ละ โลกกำลังเปลี่ยนหนังสือ หนังสือ หนังสือกำลังหาที่ยืนลำบาก หมายถึงตัวหนังสือนะเมื่อก่อนการเขียนหมายถึงหนังสือ หนังสือการพิมพ์ เดี๋ยวนี้มันอาจจะเป็นจออากาศเนี่ยนะมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน แล้วไม่เปลี่ยนแต่ ศิลปะ มันเปลี่ยนหมด ผมเข้าใจว่าต่อไปนี้ การเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ผู้คนจะไม่เหมือนเก่า มันเปลี่ยนเพราะโลกดิจิตอลเนี่ยนะ ซึ่งพอก็ไม่คาดคิดใช่ไหม สมัยผมเนี่ยหนังสือเป็นเป็นราชาผู้ไร้มงกุฎนะ ใช่ไหมสมัยที่เราทำอะ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมมันมันรู้สึกฟอแฟบไปเรื่อยๆอ่ามันแฟบไปเรื่อยๆอันนี้โลกมันเปลี่ยน มันมันไม่เปลี่ยนเฉพาะเฉพาะวรรณกรรมมันเปลี่ยนหมด แต่แต่ผมมีความเชื่อว่า ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงหนังสือเนี่ยจะอยู่ นะหนังสือจะอยู่เพราะว่าหนังสือเนี่ย หนังสือโดยเฉพาะวรรณกรรมนะ วรรณกรรมและข้อคิดดีๆจะอยู่การเขียนที่ดีๆงานวรรณกรรมเนี่ยมันเป็นการเกิดจากการฝึกฝน เกิดจากคนที่ผ่านทั้ง ประสบการณ์ นะประสบการณ์แล้วก็ มีมีมีพรสวรรค์ซึ่งผมเรียกพรสวรรค์นะคือมีจินตนาการ แล้วก็มีความสามารถในการใช้ภาษา ซึ่งจะต้องอ่านมาเยอะ อ่านมาเยอะนะมาพอสมควร ผมว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงเหมือนทุกวันนี้ผมผมไม่ก็ไม่ทราบว่าโลก ดิจิตอลเนี่ยจะพาเราไปตรงไหน ผมผมผมนึกไม่ออกนะ แต่ยังไงเนี่ยหนังสือเนี่ยมันมันจะมันมันจะอยู่ตราบใดที่ยังมีบ้านมีสังคมเนี่ยหนังสือจะอยู่แต่ว่ามากน้อยนะอีกเรื่องหนึ่งนะ หนังสืออาจจะมีราคาแพง คนจนอาจจะเข้าถึงยาก ไม่ไม่อีกไม่เมื่ออีกร้อยปีนะ วรรณกรรมปัจจุบันนะถามว่าวรรณปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันมีลักษณะเป็น เป็นสากลนะ เป็นสากลที่เข้าที่เข้าใจยากไปทุกขณะ มันเป็น abstract ไปเรื่อยๆผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนไอ้ performance art มันมันมันจะมีการแสดงปนอยู่ด้วย เรื่องสั้นหรือนิยายมันจะมีลักษณะเป็นบทละครเป็น เป็น เป็นอะไรอะเป็นการแสดงปนอยู่ นะ มัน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 ไปลักษณะนั้นเป็นแอบสแตรก ซึ่งยากแก่การเข้าใจสำหรับวัยอย่างผมนะ ผมอ่านวรรณกรรมทุกวันนี้ วรรณกรรมสมัยใหม่นะที่เด็กโดยเขียนรุ่นใหม่ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ภาษาก็ดีอะไรก็ดีแสดงว่าคนเขียนเนี่ย อ่านหนังสือเยอะฝึกฝนเยอะแต่ความคิดก็เป็นอีกอย่าง เขาเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นโลกดิจิตอล ผมผมเข้าใจว่างั้นนะซึ่ง เข้าใจยาก หลายเรื่องอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> มันมีแต่ว่าบางเรื่องก็สง่างาม อะไรเงี้ยนะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่มันจะไปจบยังไงก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอด ผู้ที่เป็นนักเขียนนั่นนะ ไม่มีอะไรเท่ากับเราเขียนแล้วเรามีความสุข เรามีความสุขเป็นเรื่องใหญ่ ตราบใดที่เรามีความสุขอยู่ เราก็เขียนไป ฝึกฝนไป การได้รับการยอมรับหรือไม่เนี่ย มันมันขึ้นอยู่กับ ความสามารถของเราแล้วก็ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างที่อยู่อยู่นอกเหนือตัวเรา นะ แต่ว่า อ่านหนังสือเขียนหนังสือมีความสุขนักเขียนรุ่นใหม่ทุกวันนี้เป็นผู้ที่อ่านหนังสือเยอะ ทั้งเก่าใหม่ แต่ความคิดก็เป็นอีกอย่างธรรมดานะ เป็นเป็นโลกที่ผมไม่คุ้นเคยและเราก็ไม่คุ้นเคย เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยมันจึงต่างออกไป ซึ่งไม่มีอะไรเสียหายมันเป็นการพัฒนาและสิ่งสำคัญที่สุดของของความเป็นนักเขียนคือความเป็นตัวของตัวเอง สำคัญที่สุด ความเชื่อมั่นในตัวเอง ทำงานแล้วมีความสุข ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะ ถ้าเรามีความสุข ก็ต้องทำไปนะ ทุกอย่าง มันเป็นผลพลอยได้ มันโดยปกติมันยึดเป็นอาชีพได้ยากอยู่แล้วนะได้ยากอยู่ ต่อไปนี้จะยิ่งยากใหญ่ แต่ว่ามันสร้างความสุขให้เราก็ทำไป
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม